ยายเปิดใจเศร้า ลูกสาว หลานสาว รุมด่าทอทำร้าย แก่แล้วสู้ไม่ได้ โดนบังคับให้กราบเท้า ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปบ้านของยายในคลิป ที่ตำบลเพนอำเภอเพนพบนางสม นามสมมุติ อายุ 64 ปี คุณยายผู้ที่ถูกหลานสาวทำร้ายร่างกาย และนางกุ้งนามสมมุติ อายุ 40 ปี บุตรสาวคนโต โดยนางสมได้เปิดให้ดูที่ชายโครงด้านซ้าย ที่มีรอยฟกช้ำ พร้อมใบรับรองของแพทย์ และสำเนาแจ้งความดำเนินคดีกับลูกสาวและหลานสาว ที่ทำร้ายร่างกายของยายสม พร้อมเล่าว่า ตนเป็นแม่ม่ายสามีตาย มีลูก3 คน มีนายเสือ นางกุ้ง และนางปู ตนมีอาชีพรับจ้างทั่วไป และอยู่ที่บ้านของนายเสือลูกคนโต โดยมีนางปูลูกสาวคนเล็ก สร้างบ้านอยู่ใกล้กัน ซึ่งปกติจะทะเลาะโต้เถียงกับนางปู ลูกสาวคนเล็กโดยตลอด แต่ไม่ถึงกับลงไม้ลงมือทำร้ายกัน ก่อนหน้านี้ประมาณ 2 ปี นางสาวฝน นามสมมุติ อายุ 24 ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของนางกุ้ง แต่งงานไปอยู่จังหวัดนครพนม กลับมาอาศัยอยู่กับนางปูซึ่งเป็นน้า ไม่ยอมมาอยู่กับแม่และยาย โดยไม่ทราบสาเหตุ โดยไม่ยอมพูดกับนางกุ้ง ซึ่งเป็นแม่แท้ๆ ก่อนเกิดเหตุวันที่ 14 มิถุนายน ขณะที่ตนนอนอยู่ในบ้าน นางสาวฝนและลูกสาวของนางปู ได้จุดประทัดเสียงดัง ซึ่งตนสังเกตว่าหลานจุดประทัดมาหลายวันแล้ว เพราะเป็นประเพณีสืบทอดกันมาว่า หากมีคนเสียชีวิตถึงจะมีการจุดประทัด ตนเกรงว่าชาวบ้านได้ยินเสียงประทัด จะคิดว่ามีคนตาย จึงได้ออกมาร้องห้าม และถามว่าจุดทำไม นางสมเล่าต่อไปว่า นางสาวฝนได้ตะโกนสวนกลับมาว่า จุดงานมึงนั่นแหละ หมายความว่าจุดให้ตนตายเดือดร้อนอะไร มึงตายอยู่เหรอ ถ้ามึงตายถึงเดือดร้อน จากนั้นก็ด่าว่าตนเป็นคนแก่ เพราะเกิดนาน แก่ไม่มีหัวสมอง ด่าตนต่างๆ นานา ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย และหัวเราะเยาะ เหมือนไม่ใช่ยายกับหลาน โดยมีลูกสาวของนางปูเป็นคนถ่ายคลิป และเชียร์นางสาวฝน ตนโมโหจึงใช้หนังสติ๊กยิงไป แต่หลานทั้งสองก็หัวเราะเยาะ ตนจึงเดินลงจากบ้านไปหาหลานด้วยความโมโห โดยนางสาวฝนได้เดินออกมาเอาหนังสติ๊กยิงบริเวณหน้าบ้าน นางสาวฝนบอกว่าจะไปแจ้งตำรวจ แล้วถือท่อนไม้มาโยนใส่ตน แต่ตนหลบจึงไม่ถูก จึงใช้ท่อนไม้ตีคืน จากนั้นก็จะตบตีและจิกหัวกันตามคลิป โดยไม่มีใครเข้ามาห้าม มีแต่เสียงเชียร์ ไม่นานก็มีญาติเข้ามาห้าม และรับตนออกไปสงบสติอารมณ์อยู่ที่บ้านน้องชาย ขณะนั่งคุยกันกับน้องสะใภ้นางปูซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็ก ได้ขี่จักรยานยนต์มากับสามี เข้ามาถามหาตนโดยพูดว่าคนเก่งอยู่ไหนทำไมคนเก่งต้องหนีมาหลบอยู่บ้านคนอื่น นางสมเล่าต่ออีกว่า จากนั้นก็ทำร้ายร่างกายตบตี แต่ไม่มีใครกล้าห้าม เพราะเข้าไปห้ามก็ถูกลูกหลง อีกทั้งยังมีลูกเขยยืนกันท่าอยู่ ตนสู้ไม่ได้ เพราะนางปูใช้ท่อนไม้ทุบตีบริเวณลำตัวและแขนจนเขียวช้ำ ตนสู้ไม่ได้เพราะตนแก่และหมดแรง นางปูลูกสาวได้บังคับให้กราบตีน ตนจึงยอมกราบตีนลูก ต่อหน้าชาวบ้านและญาติที่มายืนมุงดู จนนางปูพอใจจึงชวนผัวกลับบ้าน หลังจากนั้นน้องชายกลับมาจากทำงาน จึงพาตนไปหาหมอ และนอนย่างไฟรักษาอาการฟกช้ำแบบโบราณ2 คืน หลังจากนั้นก็พาตนไปแจ้งความดำเนินคดีกับหลานและลูกที่ร่วมกันทำร้ายร่างกาย แต่ก็ทราบมาว่าหลานสาวก็ไปแจ้งตำรวจเช่นเดียวกันว่า ตนทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้บาดเจ็บที่แขน ต่อมาคลิปที่หลานสาวซึ่งเป็นลูกของนางปูได้ถ่ายไว้ ได้แชร์ลงไปในกลุ่มญาติพี่น้อง ต่อมานางสาวน้ำนามสมมุติ ซึ่งเป็นน้องสาวของนางสาวฝน ที่ทำร้ายยายเห็นคลิป จึงโมโหที่พี่สาวกล้าทำร้ายยาย จึงโพสต์ลงไปใน Facebook ทำให้มีคนจำนวนมากเข้ามาดู และวิพากษ์วิจารณ์ ฉันรู้สึกเสียใจมาก รักทั้งลูกและหลาน แต่ทั้งสองมาตบตีทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ เสียใจมากจนร้องไห้ไม่ออก เพราะน้ำตามันตกลงข้างในใจ ถ้าลูกและหลานสำนึกผิดมากราบขอขมา ก็จะไม่รับ ไม่อโหสิกรรม และขอตัดลูกตัดหลานนับตั้งแต่วันนี้ พร้อมกับสั่งลูกชายและลูกสาวไว้ว่า ถ้าแม่ตายห้ามลูกสาวคนเล็กและหลานคนนี้มาเผาผี หรือทำบุญหาเด็ดขาด ส่วนนางกุ้งนามสมมุติ อายุ 40 ปี ลูกสาวของนางสม และเป็นแม่ของนางสาวฝนเล่าว่า ตนแยกทางกับสามีคนแรก มีบุตรด้วยกัน4 คน นางสาวฝนเป็นคนโต ตนเลี้ยงดูคนนี้จนเรียนถึงชั้นม.3 หลังจากแต่งงานก็ได้ไปอยู่กับสามีที่จังหวัดนครพนม เมื่อ2 ปีก่อน นางสาวฝนกลับมาบ้าน แต่ไม่ยอมอยู่กับยายและแม่ เพราะว่าเกลียดสามีใหม่ของตน จึงไปขออาศัยอยู่กับนางปูซึ่งเป็นน้า และไม่ยอมพูดกับตนอีกเลย และมักจะพูดจาเสียดสีตนและสามีใหม่ตลอด ซึ่งตนก็ทนเอาไม่ตอบโต้ ส่วนนางปูน้องสาวก็ไม่ถูกกับแม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เพราะรำคาญว่าแม่พูดมาก จึงมีปากเสียงทะเลาะกันตลอด แต่ไม่เคยถึงขั้นทำร้ายร่างกาย วันที่เกิดเหตุตนก็ไม่อยู่บ้าน ถ้าอยู่ก็คงจะเข้าไปห้ามไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นเด็ดขาด ในฐานะเป็นทั้งลูกและแม่ รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ยอมรับว่าตนสอนลูกไม่ดี ลูกไม่เชื่อฟัง ก็ได้แต่เสียใจ เพราะกลัวว่าลูกจะมีบาปติดตัวที่ทำร้ายยาย